เธอคือเทวดา เทวดา เทวดา
อืมไอ้คนคิดสั้นอย่างนี้ต้องตบเรียกสติ
เฮ้ยมันตบฉันทำไมเนี่ย
ไม่รู้ตัวไม่รู้ เสียอย่ามารังแกคนในบ้านฉันนะพี่สำรวมโทรแจ้งตำรวจเลยดีกว่า
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเป่ารังแกหน่อยแค่ตบเรียกสติเพราะมันจะฌาปนกิจตัวเอง
เออจะได้ไม่เปลืองเมนเฮ้ยจะบ้าเหรอ
เฮ้ยฉันยังไม่เผาตัวเองตอนนี้หรอก ฉันก็แค่ตัดข่าวเก็บไว้อะว่าจะตัดสินใจว่าทำไงดีอะ โอ้ย เนี่ย เนี่ย
นี่จอร์จ ฆ่าตัวตายมันบาปนะเว้ย
ต้องเป็นหมาห้าร้อยชาติ
แบบ
เฮ้ยนี่อาการหนักขนาดนี้เนี่ยนะพากันจับมัดตัวส่งโรงพยาบาลบ้าดีกว่า
พวกเราจับตัวไว้
ไปเลย
นี่พลอยใสพลอยใสจอร์จไม่ได้บ้านะก็แค่หลงไปตามข่าวเท่านั้นแหละ
เฮ้ยนี่จะมาจับฉันทำไม ฉันเลิกคิดฆ่าตัวเองแล้ว
ไม่เชื่อหรอกเว้ย เพราะว่าแกยังตาขวางและมีน้ำลายฟูมปากอยู่
โอ้ยเลยฉันเลิกแล้วจริงฉันไม่อยากเกิดเป็นหมาห้าร้อยชาติอ่ะ
จริงนะ
จริงสิ ทำไมฉันต้องทำร้ายตัวเองด้วยล่ะโชว์ เมื่อน้องพอลล่าทำให้ฉันเจ็บอ่ะ น้องพอลล่าก็ต้องเจ็บเองต่างหากล่ะ ดู เหมือนข่าวนี่ไง
ไอ้บ้า คิดแต่เรื่องอุบาทอุบาทจิตใจทำด้วยอะไรเนี่ยฮะ
พวกเราจับมันมัดไว้
เฮ้ยจับมันมาทำไมฉันพูดเล่นนะ
ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วน้องสาธุเราต้องจัดการให้จอร์จได้รับบทเรียนซะบ้างไม่งั้นจะบ้ามากกว่านี้นะ
ได้เลยครับพี่
พอลล่า พี่ขอคุยกับพอลล่าครั้งสุดท้ายอ่ะ พี่ขอถามพอลล่าลูกตรงอ่ะ พอลล่าหลอกพี่ใช่ไหม พอลล่าไม่เคยรักพี่เลยใช่ไหม
ไม่เคย
สะใจใช่ไหมล่ะที่ทำให้คนอื่นเจ็บอ่ะ งั้นพอลล่าลองเจ็บบ้างไหม นี่ ทีนี้แหละ พอลล่า ตายซะเถอะ
พี่จอร์จอย่านะ พี่จอร์จ
ช่วยด้วย
อย่าไปคิดมากเลยนะพวกเรา มันไปสบายแล้วล่ะ อยู่ไปก็เอาแต่คร่ำครวญถึงผู้หญิง
เออไม่มีศักดิ์ศรีเลยเนาะใครอ่ะ
ไอ้จอร์จมันเผาตัวตายแบบนี้ก็ดีไปอย่างหนึ่งนะ ประหยัดดีไม่ต้องเปลืองเงินค่าทำศพ
เฮ้ย ฉันเหรอนี่นี่ฉันตายแล้วเหรอเนี่ย
ไอ้จอร์จน่ะมันหลงผู้หญิงจนลืมคิดไปว่ามันจะรอจนกว่าแม่มันจะกลับมารับ
แล้วถ้าเกิดแม่พี่จอร์จเขากลับมารับล่ะ
สมน้ำหน้ามันนะดิคนใจสอแบบมันอ่ะไม่สมควรจะได้เจอแม่
เฮ้ยนี่ฉันอยากเจอแม่นะฉันยังไม่อยากตายอ่ะ
แล้วพอลล่าสิอ่ะพอลล่าอยู่ไหนอ่ะทำไมถึงไม่มางานศพ
มันไม่มาหรอกมันด่าขโมงเลยว่าไอ้จอร์จจะฆ่ามัน ตายซะได้ก็ดีชาตินี้มันไม่มีวันยกโทษให้จอร์จ
สำลีเห็นพอลล่าแต่งตัวสวยด้วยนะเห็นบอกว่าจะไปเลี้ยงฉลองกับแฟนตัวจริงอ่ะ
โอ้ยนี่ นี่นี่น้องพอลล่าไม่สนใจฉันเลยเหรอเนี่ย
สรุปเลยนะ งานเนี้ยไอ้จอร์จตายฟรีไม่มีใครเห็นใจ ถูกต้องไปดูหนังดีกว่า
เดี๋ยวทุกคน ทุกคน โอ้ นี่ นี่ฉันนี่ฉันตายอ่ะไม่มีใครเสียใจเลยเหรอเออจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจอร์จจะไม่อยากตายไม่มีใครสนใจจอร์จเลย
ทำตามข่าวนิยมความรุนแรงเนี่ยแล้วทำให้เขาหันกลับมารักได้ไหม
เฮ้ย นี่เราฝันไปนี่หว่า
ฝันไปดีแล้วจอร์จ คนที่ไม่รู้จักรักตัวเองเนี่ยนะจะไปเรียกร้องให้ใครมารักเราได้
เป็นไงมั่งอะจอร์จ นี่ยา อ่ะ และหนังสือพิมพ์เนี่ยนะเขาให้ดูเป็นอุทาหรณ์ไม่ได้ให้เอามาทำตามกันจนเป็นแฟชั่น คนเขารักกันเนี่ยเขาไม่ทำรุนแรงต่อกันหรอกนะจอร์จ
ใช่แล้ว อันที่จริงเนี่ย เราน่าจะคุยกันให้รู้เรื่องวันนี้ไปเลยนะ
อืมไปนี่เลยนางล่าเอาให้จบในวันนี้เลยไอ้จอร์จได้เลิกคลั่งสักทีหนึ่ง
โอ้ย เสียกวงห่วงจอร์จเหรอ
เป็นห่วงร้านกวงจะเจ๊งอะสิวะ นางล่าได้รายงานหนีเองได้ขนาดนี้กวงเจ๊งพอดี ความรักของเองนี่ทำให้เสียงานเสียการไม่พอเองคลั่งรักจนคนอื่นเขาเสียงานกันหมดแล้วแบบนี้เขาไม่เรียกว่าหน้าตัวผู้นะเว้ย
นี่ถ้าจอร์จคิดกับพอลล่าเป็นน้องสาวจริงๆเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะ น้องพอลล่านะ
อืมงั้น เราดีกันนะ ต่อไปนี้พี่จอร์จต้องเป็นพี่ชายของพอลล่านะ
ได้เลยจ้ะ งั้นขอให้พี่ชายอ่ะหอมน้องสาวทีนะ
กวงขุนมาซะอวบขนาดนี้กวงก็หวังเหมือนกันนะเว้ย
กวง เกินไปแล้วเอามือออก ของฟรีไม่มีในโลก ที่มาเคลียร์ให้ เพราะว่าหวังเหมือนกัน
โอ้ยให้พี่ชายออกมา
ไอ้พวกนั้นผมโอ้ยตาย โล่งอกไง ในที่สุดไอ้จอมันก็เลิกคลั่งสักที
อ้าวแล้วทำไมพี่พลอยใส่หน้าเศร้าอย่างนั้นน่ะ
ก็ที่โรงพยาบาลนะสิเขาแจ้งมาว่าน้องที่โดนแฟนทำร้ายอ่ะเขาอาการสุดหนัก
โอ้
ย คนรักกันน่ะทำร้ายกันได้ขนาดนั้นเชียวเหรอ
ไม่ได้ทำร้ายอีแค่คนเดียวนะได้ข่าวว่าพ่อแม่อีมีลูกคนเดียวหวังฝากอนาคตไว้กับอีแต่ความหวังต้องดับวูบไปเพราะไอ้ผู้ชายเห็นแก่ตัว
ใช่
เฮ้ยไอ้เพชรอย่างนี้ต้องไปดูไอ้จอดแล้วเว้ยไอ้นี่ก็บ้าตามกระแสอยู่ด้วยแล้วจะเป็นห่วง
อย่าดูถูกกัน ฉันเนี่ยมีความเป็นสุภาพบุรุษพอ
อ๋อ แล้วสุนัขตัวไหนไม่ทราบที่มันจะเป็นจะตายอยู่เป็นอาทิตย์น่ะ
ใช่
อ๋อแหมแค่หลงผิดไปชั่ววูบเดียวเท่านั้นแหละ แต่ฉันเราไม่ทำอีกแล้วแหละถึงแม้น้องพอลล่าจะไม่รักฉันนะแต่ฉันก็จะขอรักน้องพอลล่าคนเดียวตลอดไป
อาโกคะชาเย็นถุงหนึ่งค่ะ
เฮ้ยอ๋อ สั่งแต่ชาเย็นแต่คงไม่เย็นชากับพี่นะจ๊ะน้องสุดสวย
เป็นไรเปล่าคะพี่
ตกหลุมอ่ะ ตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น โอ้อะไร
จะอ้วก นี่โชคยังดีนะที่จอร์จไม่ได้ตายจริง แต่ว่าเราจะทำยังไงให้ทุกคนได้รับบทเรียนอย่างจอร์จก่อนที่เขาจะคิดสั้น
ก็ถ้าทุกคนเชื่อนะว่าชีวิตเป็นสิ่งมีค่าและต้องเชื่อด้วยว่าการทำลายชีวิตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชีวิตของตัวเราเองหรือคนอื่นเป็นเรื่องผิดบาปอย่างร้ายแรงมากนะ ก็คงจะไม่มีเรื่องเศร้าอย่างที่เราเห็นตามข่าวทุกวันนี้หรอกใช่ไหมครับพี่
อืม เมื่อได้รับข่าวสารต้องใช้วิจารณญาณไตร่ตรองชีวิตไม่ใช่แฟชั่นที่จะต้องทำตามกันอย่างไม่ยั้งคิด สาธุ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ